ก่อนที่จะนำแนวคิดของโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกไปขยายผลให้กับโรงเรียนทั้ง 5,000 โรงเรียนแรกทั่วประเทศ คณะทำงานได้ทำการคัดเลือกให้โรงเรียนชนกัญญานุกูล เป็นโรงเรียนนำร่องที่นำกิจกรรมการกระทำความดีทั้ง10ข้อ ได้แก่ข้อที่1สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน สอนให้เด็กนักเรียนสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน คือต้องนอนด้วยจิตที่ผ่องใส เชื่อมโยงใจไว้กับพระรัตนตรัยจะได้หลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ 2นั่งสมาธิ เพื่อให้ใจมันใสๆไม่วอกแวกนิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันเลย ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งดวงปัญญา เหนื่อยไปทั้งวันก็จะได้อาศัยการนั่งสมาธินี่แหละ ขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของกายและใจเนี่ยให้หมดสิ้นไป 3ไม่นอนตื่นสาย ไม่นอนตื่นสาย เก็บที่นอนทันทีหลังตื่นนอน เก็บที่นอนทันทีหลังตื่นนอน ไม่ใช่เอาไว้ก่อน คือไม่ใช่มองการไกลคือเดี๋ยวเราก็ต้องมานอนเดี๋ยวเพราะนั้นอย่าไปเก็บเลย ไอ้งี้เห็บมันจะขึ้นนะลูกนะ หรือว่า ยังไงเนี่ย โรงเรียนไม่หนีไปไหนไปเรานอนตื่นสายดีกว่าไม่ใช่นะ ข้อสามไม่นอนตื่นสายเก็บที่นอนทันทีหลังตื่นนอนมันจะได้หายงงเงียพอเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือคักไปล้างหน้าล้างตาได้ ข้อที่สี่ แต่งกายสุภาพสุภาพ นี่นะจ๊ะ สุภาพที่สุด นี่ ไม่ แต่งกายที่ทำให้เกิดมลทินของใหญ่ ที่ผู้ที่พบเห็นก็เกิดอย่างนั้น ข้อที่ห้าสมาทานศีลก่อนออกจากบ้านหรือหน้าเสาธง โอ้ ว่า เราจะมีข้อวัดปฏิบัติ5ข้อก่อนออกจากบ้าน ก่อนจะไปเรียนหนังสือ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าเรามีความเป็นปกติ ถูกปกติคือต้องเว้น จากการฆ่า การเว้นคือการให้ความปลอดภัยของชีวิตและ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้อสองเว้นจากการลักทรัพย์ให้ความปลอดภัยในทรัพย์สินเนี่ยไล่เรียงกันไปตามลำดับอย่างนี้เลย ถึงข้อที่ห้า สมาทานศีลกัน ว่าเราถูกปกติ ถ้าไม่สมาทานแปลว่าผิดปกติ ปกติของคนเราต้องมีศีลห้า มีห้าข้อนั้น ถ้าทำออกนอกทางแปลว่าไม่ปกติแล้ว การกระทำนี้ก็มาจากใจที่ไม่ปกติ นะจ๊ะ สูญเสียความบริสุทธิ์ของใจไปเนี่ย ใจเลยหมดพลังที่จะทำความดีเนี่ยมันอ่อนแอ ให้กิเลสหรือพลังแห่งความชั่วเข้าไปแทรกได้ สูญเสียความปกติเขาเรียกว่าผิดปกติ ปกติคนเราต้องมีความเข้มแข็งมีพลังแห่งการสร้างความดี แค่5ข้อง่ายๆอย่างนี้แหละ ปกติเราก็มีอยู่แล้วในวันหนึ่ง24ชั่วโมงเนี่ยเราก็อาจจะมีสักวันหนึ่ง5ชั่วโมง6ชั่วโมง10ชั่วโมงที่เว้น ตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่5เนี่ย เราก็ไม่ใช่ว่าทำกันทุกวินาทีแต่เราขยายเวลาต่อวันให้ได้24น.แค่นั้นเองให้ได้24ชั่วโมงเอาแค่วันละ24พอ ขยายเวลาปกติของเรา อย่างนี้ไง นี่เขาเรียกว่าสมาทานศีลเพื่อตอกย้ำตัวเองว่า เราถูกปกตินะ ต้องบอกตัวเองก่อนว่า นี่ไง เรามีศีลห้าเราพึงระวัง เราถูกปกติคนอื่นผิด ปกติเราต้องเป็นต้นบุญต้นแบบของคนที่ผิดปกติด้วยการทำถูกปกตินี่ไง ข้อที่6ไหว้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก่อน จะไปเรียนหนังสือหรือกลับมาจากบ้านแล้ว ไหว้หรือกราบกราบไหว้นั่นแหละ อย่างน้อยก็ไหว้ นี่ การที่มือเรายกขึ้นมาได้แสดงว่า ใจของเด็กน้อยนั้นน่ะ มีคุณธรรม มีศีลธรรมอยู่ในใจไม่งั้นกล้ามเนื้อมันยกไม่ได้ แล้วก็มีดวงปัญญารู้ว่าควรจะบูชาใคร เห็นไหมจ๊ะบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่ง บิดามารดาและญาติผู้ใหญ่เป็นบุคคลที่ควรบูชา เพราะถ้าไม่มีสองท่าน อ๋อเราจะเกิดไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เกิดเป็นกา
เกิดเป็นกาต้องร้องกากา เกิดเป็นมาต้องร้องฮีฮี เกิดเป็นคนดีดีแสนดีไม่ต้องร้องฮีฮีไม่ต้องร้องกากา
รู้ไหมที่ได้เกิดเป็นคน ก็เพราะทุกคนนั้นมีมารดา จึงได้ร่างกายอย่างนี้ออกมามีสติปัญญารู้ผิดชอบชั่วดี แค่นี้ก็มีพระคุณหนักหนา บุญคุณล้นฟ้าใหญ่กว่าท้องนาที เร่งรีบกราบเท้าท่านสักคนดีแม้ท่านพูดดีดีพูดบ่อยๆแค่นี้ก็งอน เกิดเป็นกาต้องร้องกากา เกิดเป็นมาต้องร้องฮีฮี เกิดเป็นคนนี้ดีแสนดีไม่ต้องร้องฮีฮีไม่ต้องร้องกากา ที่จริงท่านไม่ได้บน ท่านกำลังบ่มอบรมสั่งสอนเลิกโกรธเลิกงอแงเลิกงอนแล้วไปออดอ้อนกราบท่านซะ ดีๆแม่จ๋า ลูกเลิกงอนแล้วแม่ แม่จ๋า ลูกจะเป็นคนดี แม่จ๋า ลูกจะเป็นคนดี ลูกจะเป็นคนดี คนดีที่โลกต้องการ แม่จ๋า ลูกเล็บงอนแล้วแม่ แม่จ๋า ลูกจะเป็นคนดี แม่จ๋า ลูกจะเป็นคนดี ลูกจะเป็นคนดี คนดีที่โลกต้องการ
แปลว่าเป็นคนมีดวงปัญญารู้ว่าใครควรบูชาเป็นบุคคลที่ควรบูชา ใจนี่สูงส่งแล้วนะใครที่ไหว้พ่อไหว้แม่ได้ เห็นไหมจ๊ะและมือนี่จะสวยทีเดียวเนี่ย มือสวยจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จับปากกาเขียนหนังสือก็จะได้เป็นแชมป์ นี่พ่อไหว้นี่นะโอ้ยสวยแล้วนิ้วสวยๆจะได้ใส่แหวนเพชรอ้าว และเป็นทางแม่แห่งสิริมงคลนะ โอ้สิริจะคุ้มครองแค่ยกมือแค่นี้ ลงทุนอย่างประหยัดสุดจะประโยชน์สูงไหมสิริมงคลไหลมาเทมานี่ไหมสิริเป็นทางมาแห่งโภคทรัพย์แปลว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต ต่อไปในอนาคตให้พนมมือไหว้พ่อไหว้แม่พระอรหันต์ในบ้านแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ นี่นะจ๊ะ ข้อที่7ออมทรัพย์ นี่ออมทรัพย์ คือต้องรู้จัก รู้ว่าเงินนี่ ที่เราได้มานี่นะมาจากของเรานะของพ่อของแม่นะ ท่าน ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันเดียว พอออกจากบ้านหมายความว่าเสี่ยงต่อชีวิตเสี่ยง ต่อการทุพพลภาพเพราะรถจะชนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นี่นะจ๊ะ เสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อหาทรัพย์มาให้เราเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักอดออม ทำไมเราจะต้องกราบเท้าบิดามารดาไม่ใช่เพียงว่าอย่างเดียว อย่าเห็นว่าเท้าเป็นของต่ำเท้านี่แหละที่พาตัวท่านไปทำมาหากิน เอาเงินมาให้เราเก็บออมนี่ไง มาเป็นอาหารให้กับเรามาเป็นเสื้อเป็นผ้าเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานี่ไงต้องไปกราบเท้าท่านซะรู้นะบุญคุณของท่านนี่เห็นไหม นี่นะจ๊ะที่ต้องเท้านั่นแหละต้นทางสวรรค์แหละ8ช่วยเหลือทำงานบ้าน นี่ช่วยเหลือทำงานบ้าน แปลว่าโอ้เรามีหัวใจสูงส่งเพราะบ้านของเรา เราทำเพื่อใคร เพื่อเราเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ บ้านเราเรายังไม่ทำเราจะไปหวังจะไปทำที่อื่นจะไปคิดเราอยู่เองอะไรเองทุกอย่างทั้งกินทั้งนอนทั้งอะไรเนี่ยห้องทุกห้องเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ มันก็บ้านเราอะ แล้วเราไม่ช่วยเหลือทำงานบ้านแล้วบ้านมันจะไปสะอาดได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ บ้านไม่สะอาดก็ไม่น่าอยู่ ใครไม่ได้อยู่เราเอง เราไปเห็นเราก็ทนอยู่ไม่ได้เพราะมันไม่สะอาดทีนี้ ไอ้แมงมุมเอ้ยอะไรต่างๆก็นึกว่าอ๋อเป็นบ้านของมันก็มาสร้าง โครงรังของมันจะสร้างใหญ่สร้างอะไรสารพัดฝุ่นก็นึกอ๋อ บ้านนี้ก็ไม่เอาแล้วก็เอามาเกาะ เยอะแยะไปหมดเลยนี่ ใครเดือดร้อนเราเองเดือดร้อนเวลานอนฝุ่นอย่างนี้เนี่ย มันไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นช่วยเหลือทำงานบ้านเนี่ยก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเราก็จะแข็งแรงแก้มก็แดงน่ารักนักนะ แล้วจิตใจเราสูงส่งด้วย สมาชิกไปในบ้านตั้งแต่บิดามารดาก็จะชื่นใจมีกำลังใจที่จะไปทำมาหากินมาเลี้ยงเรานี่แหละ ไม่ใช่เพื่อใครดีเลยจ้ะ9อ่านหนังสือเรียนหรือหนังสือมีประโยชน์ มีประโยชน์ตรงนี้สำคัญนะจ๊ะไอ้หนังสือไม่มีประโยชน์แล้วเว็บไม่มีประโยชน์ไปขว้างทิ้งซะ นี่จ้ะ เพราะเราเกิดมาเพื่อหาประโยชน์สุขนี่นะ ต้องเอาที่มีประโยชน์ ที่สามารถศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ยสอนตัวเราได้ ให้ละชั่วทำความดีทำใจให้ผ่องใส หรือเราจำเป็นจะต้องเลี้ยงชีพด้วยปัจจัยสี่ก็จะได้ไปทำมาหากินที่ถูกต้อง จำเป็นจะต้องสอบให้ได้สอบให้ดีให้เด่นสอบเข้ามหาลัยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ต้องดูหนังสือ ต้องเรียนหนังสือความรู้อยู่ในตำราก็เหมือนกันตราอยู่ในกระเป๋าคนอื่น มีแต่เอามาใช้ไม่ได้ เพราะนั้นต้องเรียนต้องอ่านหนังสือนะลูกนะนี่สำคัญทีเดียว ข้อที่10เขียนความดีของคุณครูอ๋อว้าว ดูสิว่าคุณครูมีอะไรดี เช่นหล่ออ้าวโอ้ยสวยสง่าเดินโอ้โห สง่างามทีเดียว เสียงเพราะอย่างนี้เราหาความดีนะแต่งตัวเนียบ อย่างนี้ ยิ้มเก๋อะไรอย่างนี้ คว้าล็อกแม่นเลย อะไรอย่างนี้นะ สอนดีดีดิ หยิกที่งดงาม เขาเรียกว่าหยิกไฉไล ไม่ต้องเขียนนะลูกนะนี่พูดเล่น เดี๋ยวเธอจะจำไป ไปดูที่คุณครูมีความดีอะไรบ้าง ดูแต่ความดีของคุณครู นี่เลยจ้ะ และความดีของครูจะซึมซับมาอยู่ตัวเราสิริมงคลจะติดตามกับดวงตาเราที่เห็นความดีของคุณครูเนี่ยนะ ตาเราจะสวยสวยทีเดียว เพราะมองแต่สิ่งดีๆ ตามันก็จะใสใส นี่ใส พอใจเราใสแต่งที่ใจมันก็ใสที่หน้า เจงกระเดะเลยนี่นะจ๊ะ พอเรามองความดีของครูนี่นะใจเราปลื้มจะชื่นใจ และกระแสที่ เรามองความดีของครูแล้วเรานำมาเขียนมันจะถ่ายทอดออกไป คุณครูท่าน รับกระแสนี้ได้ท่านก็จะมีเวลาและอารมณ์จะมาอบรมบ่มนิสัยเราใช่ไหมจ๊ะ ที่จะมาแนะนำอะไรต่างๆให้เราเป็นคนเก่งและดีต่อไปในอนาคต ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นี่จ้ะเพราะนั้นเขียนคนที่จะเขียนความดีของครูได้ต้องจิตใจสูงส่ง คนที่จิตใจต่ำต้อย มองไม่เห็นนี่นะจ๊ะ หรือเขียนความดีของเพื่อนหรือคนรอบข้าง นำไปนักเรียนซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างได้ทำนี่10 ข้อนะ ตามระยะเวลาที่นักวิจัยกำหนด และทำการติดตามดูผลการเปลี่ยนแปลงใน10 ข้อนั้น เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนผู้ปกครองจนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเด็กและครอบครัวอย่างเห็นได้ชัด อาจารย์วินิดาสุริยากุลพานิชผู้อำนวยการสถาบันวิชาการมหาลัยบูรพา ซึ่งได้ทำการวิจัยในโครงการนี้เล่าว่า เราขออาสาสมัครจากนักเรียนและผู้ปกครองทั้งหมด10 ครอบครัว เด็กที่นำมาทำวิจัยนำร่องนี้ เป็นเด็กกลุ่มเชอรี่ คืออมเปรี้ยวอมหวาน ของโรงเรียน คือไม่ใช่เด็กที่ดีอยู่แล้ว และก็ไม่ใช่เด็กที่เปรี้ยวมากจนเกินไป คือ เราต้องการจะทดสอบว่าเด็กพอจะฝึกอะไรได้บ้าง เอาฝึกได้จะขอให้เป็นคนนะฝึกได้ อย่าว่าแต่คนฝึกได้เลยนะลูกนะ ช้างเอ่ยลิงเอ่ยก็เอามาฝึก สิงโตนั้นไม่ต้องฝึกเลยไหม มันยังแสดงความกตัญญูกตเวทีความกตัญญูกตเวทีเป็น
เครื่องหมายของคนดี
เครื่องหมายของคนดีสิงโตมีความกตัญญู
เป็นเครื่องหมายของสิงโตดี
ถูกต้องมากจ้ะ <laughs> ผลการวิจัยออกมาเป็นที่น่าพอใจมากค่ะนี่ อาจารย์ปริดาสุริยากุลพนิชบอก เด็กเริ่มสนใจพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นเป็น10% ส่วนเรื่องของความอดทนเริ่มนั่งสมาธิสวดมนต์มากขึ้น100% คือเต็มร้อยช่วยเหลืองานบ้านมากขึ้น90%ซึ่งงานวิจัยตัวนี้สอดคล้องกับงานวิจัยชิ้นหนึ่งของดร.แม็กซ์เวลล์ศัลยแพทย์ชาวอเมริกัน เขาคิดค้นทฤษฎีขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า ชอบเขียนภาษาอังกฤษเลย The 21 Day Theory ทฤษฎี 21 วันเปลี่ยนนิสัย ก็คือการที่จะเปลี่ยนนิสัยคนจากนิสัยที่ไม่ดีให้เป็นนิสัยที่ดี มีทัศนคติในทางบวก หรือว่าคิดอะไรดีๆทำอะไรดีๆจะต้องทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆย้ำๆโดยไม่เว้นแม้แต่เพียงวันเดียว ภายใน 21 วันหรือ 3 สัปดาห์ก็จะกลายเป็นนิสัย ใช่เลยจ้ะสูบบุหรี่ซ้ำๆนี่นะ เกิดมาก็ไม่เคยสูบนะ ลองสูบซ้ำๆสิ ไม่กี่วันก็ติดแล้วอะ น้ำเมาเหมือนกันเนี่ยลองดื่มซ้ำๆสิติดอีก ยาเสพติดเหมือนกันเนี่ย ติดอีก ไม่ว่าจะทำความดีหรือความชั่วนี่นะจ๊ะ ทำติดหมดทั้งนั้นแหละ ไอ้เรื่องนี้เขารู้กันมานานแล้วแหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้คำว่าภาวิตาพาหุลีกตา ทำบ่อยๆเนืองๆอาจารย์วิทยาได้กล่าวต่อไปว่าฝรั่งเขาเจอทฤษฎีนี้มากว่า20 ปี ยังห่าง ไกลเหลือเกิน แต่นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้ว รู้สึกดีใจมากว่าของดีนี้อยู่ในพระพุทธศาสนานี้เอง อาจารย์วนิดาสุริยากุลพานิชกล่าว